คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทางปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวทุกคน จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมงคลคุณสุวรรณี จันเลิศ พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณมงคลคุณสุวรรณีจันเลิศกันนะครับ แล้วก็คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับแล้วเราก็จะได้รีบ โชว์ให้ท่านเห็นว่า ธัมมะของพระพุทธเจ้ามีมอม้าสองตัว ธัมมะที่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้ามีรอเรือสองตัว ถ้าเราเดินหลงทางก็จะไปลงเรือสองตัว ถ้าเราเดินไม่หลงทางก็จะได้ม้าสองตัว เอาไหมครับ จะเอาม้าหรือจะเอาเรือครับ ขนาดเจ้าชายสิทธัตถะยังขี่ม้าออกบวชใช่หรือเปล่า เจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้ขี่เรือออกบวชนะ ขี่ม้าออกบวชนะ ฉะนั้นธัมมะของพระพุทธเจ้าต้องมีมอม้าสองตัว แล้วอยู่ที่ไหนครับมอม้าสองตัว อยู่ที่บาลี อย่าไปหาในภาษาไทยไม่ได้ ไปอยู่ที่บาลี บาลีพระไตรปิฎกทั้งหมด มีมอม้าสองตัวทั้งนั้นครับ ธรรมะนะ แต่พี่เรา แปลบาลีพระไตรปิฎกมาเป็นภาษาไทยปุ๊บมาหายสองตัว แต่เรือมาแทนสองตัว ถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ยังไม่มีคำตอบจากแสงแดดสายลมนะ ยังไม่มีคำตอบจากสายแดดแสงลม นะฮะสายลม ผมก็เห็นทีจะต้องฟ้องประชาชน ด้วย ZTV แล้วเราก็จะพร้อมใจกัน ในนามองค์กรชาวพุทธบริษัท เรามีองค์กรชาวพุทธบริษัทคือสภาพุทธบริษัทประเทศไทย จะยื่นหนังสือถึง ราชบัณฑิต เพื่อขอมอม้ากลับคืนมา ให้อนุญาต เขียนธรรมะ ที่เป็นภาษาไทย ใช้มอม้าสองตัวได้ไม่ผิด หลักภาษาไทย นี่ครับ ชีวิตนี้ ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้ากลับคืนมาให้ชาวพุทธใช้ ผมพอใจแล้วครับ ผมพอใจแล้วครับ ที่ลงทุนลงแรงมามากนี่40 ปีแล้วนะฮะ40 ปีแล้ว ผมขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ที่เป็นประธานในโครงการ ทีวีเพื่อพระพุทธศาสนา ที่เป็นรองประธานในโครงการทีวีเพื่อพุทธศาสนาที่เป็นกรรมการ ทีวีเพื่อพุทธศาสนาและ เป็นผู้สนับสนุนสมทบแม้เพียงวันละบาท ผมก็ถือว่าเป็นสหชาติของผมนะ ด้วยความสัจจริงนะฮะ เพราะผมเป็นคนต้นคิดว่าต้องเอาหมอม้าของพุทธเจ้ากลับคืนมาให้ได้ กี่ร้อยปีแล้วครับ ปล่อยอยู่ในพระไตรปิฎกนะฮะ ธัมมะของพุทธเจ้าอยู่ในตู้พระไตรปิฎก พอออกมาจากพระไตรปิฎกมาหาย เรือมาแทน ใครเอาม้าไป ใครเอาเรือมา นี่ฝากไว้นะครับนะ ฝากไปเป็นเบื้องต้นในเช้าวันนี้ นะเอาละ เราเรียนธรรมะ ก็พยายามเขียนให้มีธรรมะที่มีมอม้าสองตัวไว้ก่อน แต่เวลายื่นหนังสือทางราชการ ไปยื่นมอม้าสองตัวเขาขีดเลยนะครับว่าเขียนไม่ถูก ไปเขียนมาใหม่ <laughs> แย่แล้วนะครับ แย่แล้ว ถ้าเราถามว่าคนที่ขีดเรามาเนี่ยเป็นชาวพุทธหรือต่างชาติ เป็นไทยพุทธหรือไทยต่างชาติ เขาก็นับถือพุทธนะฮะ แต่เขาไม่รู้หรือรู้เขาแกล้งไม่รู้ หรือรู้และไม่ได้แกล้งรู้ แต่ว่ามันผิดระเบียบเขา เราต้องยอมรับในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นก็โดยความตั้งใจนะครับ ว่าเราจะต้อง เรียนธรรมะที่เป็นภาษาของพระพุทธเจ้า ธัมมะเป็นของพระพุทธเจ้าด้วย ธัมมะภาษาของพระพุทธเจ้าด้วย สวากขาโตภควตาธัมโมนั่นคือธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ธัมมะที่มีมอมาสองตัวเป็นภาษาของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่าบาลี บาลีครับ นะ ฉะนั้นเราเรียนธัมมะยึดหลักบาลีเป็นหลัก จึงต้องบอกกับเราท่านทั้งหลายไว้ว่าอย่ารังเกียจภาษาบาลี อย่าได้เข้าใจผิดคิดว่าภาษาบาลีเป็นภาษาแขก เคยได้ยินไหมครับ พี่เราพูดนะฮะ พี่เรานะเป็นคนพูดนะฮะ พระนี่เป็นพี่เรานะฮะ นะฮะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพ่อเรา ธัมมะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแม่เรา สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพี่เรา นะครับให้เราได้เข้าใจ ถ้าผมบอกว่าพี่เราเราหมายถึงใครครับพระสงฆ์ ท่านผู้แปลพระไตรปิฎกก็พี่เราครับ พี่เราเป็นผู้แปลพระไตรปิฎกนะไปดูสิครับ ปริญญาเก้าทั้งนั้น ปริญญาเก้าทั้งนั้น แต่แปลบาลี จากมอมาสองตัว มาเป็นเรือรอเรือสองตัวได้ยังไง <laughs> นะ นี่ฝากนะให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่า นะไหนๆจะเรียนธัมมะแล้วคิดถึงธัมมะที่มีมอม้า สองตัวไว้ เพราะธัมมะที่มีมอม้าสองตัวนั้นหมายถึงสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนธัมมะที่มีรอเรือสองตัวนั้นมันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติครับที่มีรอเรือสองตัวนะฮะแต่ถ้าเป็นมอม้าถ้าเป็นธัมมะที่มีมอม้าสองตัวนั่นคือธรรมจักร ธรรมจักรกับธรรมชาติไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าใครเขียนธรรมจักรมีรอเรือสองตัวนั่นโกงนะฮะ โกงคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ โกงคำสอนของพระพุทธเจ้า นะเขาเรียกกันว่า อะไร นะ โกง โจรนะโจรก็ได้นะ ขโมยก็ได้นะ ใช่ไหม ขโมยก็ได้โจรก็ได้ โจรมันปล้นนะ ขโมยมันลักใช่ไหม ลักกับปล้นมันก็เอาของของพระพุทธเจ้ากลับไปนะ เอาละท่านทั้งหลายครับ คตินะ การเข้าถึง เหตุผล ความเป็นจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเราเรียนธรรมะ ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านั้น มีสองเหตุ แล้วก็มีสองผลสรุปให้ได้นะฮะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุเป็นเรื่องของผล เหตุก็มีอยู่สองเหตุผลก็มีอยู่สองผลรู้สองเหตุรู้สองผลจบ คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความสัตย์จริงครับ แล้วธรรมะสองเหตุธรรมะสองผลนี่แสดงครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ใครเรียนธรรมะยังไม่ถึงสองเหตุยังไม่ถึงสองผลก็คือยังไม่ถึงธรรมะ พูดอย่างนี้กระเทือนใจไหม ไม่กระเทือน เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีสองเหตุก็คือหนึ่งเหตุให้เกิดกับเหตุให้เข้าถึง ผลสองก็คือผลอันเกิดจากเหตุกับผลอันเกิดจากการเข้าถึง นั่นคืออริยสัจสี่ ถ้าเราสรุปอริยสัจสี่สองเหตุสองผลไม่ได้ก็แสดงว่ายังเรียนไม่จบอริยสัจสี่นะครับ นะ อ้าวตอนนี้เราไม่ได้เรียนอริยสัจสี่ แต่เราเรียน อภิธัมมะครับ เราเรียนถึงไหนแล้วครับ <coughs> นี่กินเวลาไปเยอะแล้วนะยังไม่รู้เรียนถึงไหนเลยนะฮะ แต่จบถึงไหนเนี่ยจบทราบแล้วใช่ไหมฮะอัตตะทีปาอัตตะสรณา อนัญญสรณาธัมมะ ที ธัมมะทีปาธัมมะสรณา อนัญญสรณาจบไว้แค่ตรงนี้ เลยสรุปไว้ แล้วก็เอามาทบทวนเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจ เกิดวันนี้เรียนทั้งวันแล้วไม่เข้าใจเข้าใจแค่อัตตะทีปาอัตตะสรณาพอไหมครับ พอแล้วนะพอเลยนะ เอามาถึงเรื่องที่เราเรียนกันไป จะทบทวนนะครับ นะฮะ ทบทวนผมก็อยากให้เราได้ ความเข้าใจนะครับที่เราได้ทบทวนกันไว้ก็คือ เรื่องของ เรื่องของจิตนะ เรื่องของจิตที่เราพูดกันถึงเรื่องของกิริยาจิตใช่ไหมครับ
มหากริยาจิต
นะมหากิริยาจิตจบแล้วนะฮะ ก็ มาถึงเรื่องของ ขอเวลานิดนะครับ รูปาวจรจิตนะครับ ขอทบทวนนะครับ รูปาวจรจิต มี15เป็นกุศลส5เป็นวิบากส5เป็นกิริยา5ตอนนี้ก็ถ้าจะเปิดหนังสือก็เปิดมาที่หน้า55นะครับ54 55นะครับ นะ ก็เป็นเรื่องของฌาน นะ ดูวงกลมที่เป็นภาพสมมุติอยู่5วงอันประกอบไปด้วยปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานและปัญจมฌาน ทั้ง5นี้เป็นกุศลนะฮะ และก็มีวิบากอีก5มีกิริยา5กุศลนั่นคือเหตุนะครับ วิบากนั่นคือผลนะครับ กิริยานั้นเป็นของพระอรหันต์นะครับ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายในฐานะเป็นปุถุชนเนี่ยสามารถ ทำให้ฌานเกิดได้ ฌานเกิดสำหรับเราในฐานะเป็นปุถุชนก็เป็นกุศลฌาน เมื่อทำกุศลฌาน ก็ได้วิบากฌานครับ ได้ปฐมฌานก็ได้ปฐมวิบาก ได้ทุติยฌานก็ได้ทุติยฌานวิบาก ได้ตติยฌานก็ได้ตติยฌานวิบาก ได้จตุตถฌานกุศลก็ได้จตุตถฌานวิบาก ได้ปัญจมฌานกุศลก็ได้ปัญจมฌานวิบาก ส่วนพระอรหันต์เข้าฌาน ฌานของพระอรหันต์เป็นกิริยาหมด เราทราบแล้วนะฮะกุศลนั่นเป็นเหตุ ให้เข้าถึง นะในสุคติ พรหมภูมิ ฌานนี้เข้าถึงพรหมภูมินะปฐมฌานภูมิทุติยฌานภูมิตติยฌานภูมิจตุตถฌานภูมิปัญจมฌานภูมินะ กุศลเป็นเหตุให้เข้าถึงนะครับ ผู้ที่เข้าถึง ภูมิตั้งแต่ปฐมฌานก็คือวิบาก ทำหน้าที่ปฏิสนธิในปฐมฌานภูมิทำหน้าที่ปฏิสนธิในทุติยฌานภูมิทำหน้าที่ปฏิสนธิในตติยฌานภูมิจตุตถฌานภูมิและปัญจมฌานภูมิ นี่คือหน้าที่ ของผู้เข้าถึงนั่นคือวิบาก เหมือนเราทำมหากุศล ทำมหากุศลจิตดวงที่หนึ่ง นั่นคือเหตุ นะมหากุศลจิตนะเหตุนะฮะ เหตุให้ได้เข้าถึงสุคติภูมิ ผู้ที่เข้าถึงสุคติภูมิก็คือมหาวิบาก ทำมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งไว้ก็จะทำให้ได้มหาวิบากดวงที่หนึ่งเข้าถึง สุคติภูมิ ผู้ที่ทำหน้าที่เข้าถึงสุคติภูมิก็คือมหาวิบากนี่คือกุศลระดับเรา ฉะนั้นผู้ที่ทำฌาน ฌานก็เป็นเหตุ ให้เข้าถึงชั้นพรหม นะพรหมภูมิว่าผู้ที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิในพรหมภูมิก็คือ วิบาก นั้นได้ปฐมฌาน นะก็จะทำให้มี ปฐมฌานวิบาก รอการนำไปเกิดในพรหมภูมิ นี่ครับ ตอนนี้ตั้งคำถามว่า ถ้าจะทำให้ปฐมฌานภูมิเกิดนี่จะทำอย่างไร ฌานทั้งหมดอาศัยสมาธิ สมาธิหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสมถกรรมฐาน ทำสมถกรรมฐานก็เป็นเหตุให้ได้ฌาน นั้นการทำสมถะก็คือทำให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จิตสงบอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เป็นที่แนบแน่น นะอารมณ์ที่ปรากฏครั้งแรกในการทำสมถะเราเรียกกันว่าบริกรรมนิมิตอารมณ์ ทำบริกรรมนิมิตอารมณ์ให้เข้าถึงอุคคหนิมิตอารมณ์ ทำอุคคหนิมิตอารมณ์ให้เข้าถึงปฏิภาคนิมิตอารมณ์ แล้วก็ทำปฏิภาคนิมิตอารมณ์ให้เข้าถึงฌาน ฌานจิตจะเกิดได้นั้นต้องอาศัย อารมณ์ที่เข้าถึงปฏิภาคนิมิตครับ ยกตัวอย่าง นี่ที่เราเรียนมาแล้วนะฮะ เรียนแล้ว แต่ก็ อาจจะลืมหมดแล้วก็ได้ ว่าทำฌานนี่ทำยังไง นะ อารมณ์ที่ทำให้เกิดฌานนั้น มีกสิณ10อานาปานสติ1นะแล้วก็ อรูปฌาน แล้วก็อัปปมัญญา4นะอานาปานสตินี่เป็นอารมณ์กรรมฐานที่ทำให้เกิดฌานได้ นะแล้วก็ แล้วก็อสุภสัญญาก็ทำให้เกิดฌานได้ นะ เอามีทั้งหมดอยู่หลายอย่างทีเดียว ยกตัวอย่าง เช่นทำอานาปานสติทำให้เกิดฌาน อานาปานะก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก สติก็คือระลึก อานาปานสติจึงหมายถึงระลึกอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ระลึกอย่างไร ลมกระทบตรงไหนรู้การกระทบของลมตรงนั้น เช่นหายใจเข้าลมกระทบตรงไหน เอาความรู้สึกอยู่กับลมกระทบตลอดทั้งหายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าลมกระทบตรงไหนก็รู้ หายใจออกลมกระทบตรงไหนก็รู้เอาจิตไปจับอยู่ตรงลมกระทบจนกระทั่งหายใจเข้าลมกระทบสั้นก็รู้ หายใจออกลมกระทบสั้นก็รู้ หายใจเข้าลมกระทบยาวก็รู้หายใจออกลมกระทบยาวก็รู้นี่คือ ขั้นที่สองนะ จำขั้นที่หนึ่งไว้ก่อน ลมกระทบตรงไหนรู้ลมกระทบตรงนั้น รู้ตำแหน่งลมกระทบได้นั่นคือเป็นขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองลมกระทบสั้นก็รู้ ลมกระทบยาวก็รู้ ขั้นที่สองนะฮะ ลองกำหนดดูนะฮะหายใจเข้าลองดูหายใจเข้าลมกระทบรู้ไหมฮะ รู้ไหมฮะ รู้ถ้าไม่รู้ลองหายใจแรงๆหายใจแรงๆหายใจออกแรงๆแต่อย่าบ่อยนักเดี๋ยวลมใส่ เหนื่อยไหมฮะ หายใจเข้าแรงๆหายใจออกแรงๆเดี๋ยวข้อดมหายาดมแล้วไม่ไหวแล้วหาตำแหน่ง เพื่อให้รู้ว่าลมกระทบตรงไหน พอได้ตำแหน่งรู้ลมกระทบตรงไหนแล้ว หายใจเบาๆตามปกติ ไม่ต้องไปทำให้แรงเหมือนครั้งแรกหรอกครับ หายใจให้เบาตามปกติ และตามรู้ลมกระทบตลอดเวลา นั่นคือรู้ตำแหน่งลมกระทบทั้งหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นขั้นที่หนึ่งนะฮะ ขั้นที่สอง รู้ลมกระทบหายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้หายใจเข้าลมกระทบยาวก็รู้หายใจออกลมกระทบยาวก็รู้นี่ขั้นที่สองนะฮะ ขั้นที่สาม แบ่งลมกระทบทั้งสั้นทั้งยาวเป็นสามช่วง นั่นคือ ลมแรกกระทบ ลมกำลังกระทบ ลมสิ้นสุดการกระทบ หายใจเข้า ลมแรกกระทบลมกำลังกระทบสิ้นสุดลมกระทบหายใจออก นี่ขั้นที่สาม ไปลองฝึกดู ทำให้เกิดความชัดเจนนะครับ นี่แนะนำทบทวนนะฮะ ภาคปฏิบัติ แค่เรื่องลมหายใจเข้าลมหายใจออก ตอนนี้เขามีกรรมฐานประยุกต์ ประยุกต์นี่ไม่ใช่หลักนะฮะ หลักก็ไม่ใช่ประยุกต์ ประยุกต์นี่หรือว่าอุบายก็ได้ หลักกับอุบายไม่เหมือนกัน หลักเป็นของพระพุทธเจ้า อุบายเป็นของหลวงพี่หลวงพ่อหลวงนาหลวงอาหลวงลุง หลวงเณร นั่นคืออุบายนะฮะ อุบายเนี่ยเป็นของ ครูบาอาจารย์ว่างั้นเถอะนะหลักเป็นของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันนี้ เราจะปฏิบัติเรื่องลมหายใจเข้าหายใจออก ตามอุบายมากกว่าตามหลัก ตามอุบายเป็นไงครับ ตามอุบายก็ไม่เคยตรงกัน หลวงพ่อใครหลวงพ่อมัน อาจารย์ใครอาจารย์มัน หลวงพี่ใครหลวงพี่มัน สำนักใครสำนักมันว่ากันไปตามเรื่องของครูบาอาจารย์นั่นคืออุบาย และที่โด่งดังมากก็คือหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ หารู้ไหมว่าอุบายนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและก็คืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืน วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นสตาของคุณมงคลคุณสุวรรณีจันเลิศรับเป็นเจ้าภาพครับจะได้อนุโมทนากันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง